ดีดบ้านหน้างานเชียงรายนะครับ ดีดบ้านหนีน้ำท่วม บ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านเจอ เลยน้ำท่วมปีนี้นะครับ3 เมตรนะครับ ก็เลยต้องการดีดขึ้นยกขึ้น เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วม ยกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเลยครับ ก็คือ ยกขึ้นประมาณ4 เมตร นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของ แม่น้ำกกครับ เป็นแม่น้ำกกนะครับ พื้นที่ตรงนี้หน้างานนี้ก็คือ เขาเรียกว่า ดอยห่างนะครับ ดอยห่าง ตรงนี้พิกัดดอยห่าง วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2567 นะครับ ทีมงานช.การช่าง ได้ทำการดีดบ้าน หน้างานเชียงรายดอยห่าง นะครับ หลังนี้จะดีดขึ้น เป้าหมายอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ 4 เมตรจากระดับเดิมนะครับ จากบ้าน2ชั้นก็จะเป็น3ชั้นไปเลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ยามเย็นๆนะครับเลิกงาน ทีมงานเลิกงานแล้วครับ ก็ช่วงเวลาทำงานอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะถ่ายมาให้ดู
บ่เลย โจ้คุณนี่เนี่ย นี่มาอีกมาอย่างนี้เจ้าเอวาน่ะ
อันนี้เป็นระบบ <coughs> หน้างานใต้บ้านนะครับเป็น บรรยากาศ ใต้ถุนบ้าน ที่เราดีดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือแม่แรงไฮดรอลิกนะครับ ติดตั้ง เสาละ1ตัวนะครับ บ้านหลังนี้เสาก็จะมีจำนวน22ต้นนะครับ โดยใช้เครื่อง เขาเรียกว่า control นะครับผมควบคุม2จุด จุดละ10กว่าตัวจุดละ11ตัวนะครับ ตรงนี้ก็คือ control นะครับผม control ควบคุมแม่แรง ในการยก ซึ่ง ผู้ควบคุมก็ ใช้กด นะมีตัว บอลวาล์วกดเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะยกขึ้นได้พร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมก็คือ ทีมงานเราสามารถดีดได้ทั้ง ตึกโบสถ์ศาลานะครับ อาคารต่างๆ รับงานทั่วประเทศครับผม ตอนนี้ทีมงานเราอยู่ที่ เชียงรายนะครับ ถ้ามีท่านใดสนใจที่จะดีดยกอาคารหรือว่าตึกโบสถ์หรือว่าย้าย วิหารศาลา ต่างๆก็ติดต่อได้นะครับ ช่วงนี้ทีมงานอยู่ที่เชียงราย จริงๆเรารับงานทั่วประเทศครับผม เบอร์โทรก็มีติดต่อให้ที่3เบอร์นะครับผม นี่ก็คือตู้ control อีกตู้หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือ เบอร์โทรตัวนี้ก็คือ 0956484391 ครับผม สามารถติดต่อได้เลย เป็น ID Line ครับ อีกเบอร์ก็คือ 0847883961 นะครับ ID Line เหมือนกันครับผม สนใจติดต่อมาได้ครับผมแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมและก็ติดตาม ช่องนะครับผม YouTube ทีมงานของเราครับผม ทีมงานช.การช่าง บริการดีดยก ทั่วไทยครับขอบคุณมากครับ